เวลาทำสุกอะคะ ตอนนี้เราคนทำน้อยมาก พูดได้เลย โอ้ หัวแม่มือคุณใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ประมาณด้านละครึ่งนาที ก็เหมือน
เออแบบนั้นรอแบบนั้นรอแบบนั้นรอ
น้อยไปหน่อยทีหลัง
แบบนั้นรอ
โดดใส่เลยใช่ไหม
รอรอรอแบบนั้นรอ
ทั้งหมดก็คือแป้ง คนใส่แป้งลง
เออ รอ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 
ตรงนั้น ใช้แป้งเหมือนกันค่ะ
ได้ทำอย่างนั้นได้ เก่งจังไปเอามาจากไหนทำเนี่ย
มันมี
ทำอะไร
สองอย่างนะคะก็คือคุณทำให้ผิวด้านนอก
อ่ะดึงขึ้นมา
แต่ว่าข้างในไม่แข็งนะคะ
ไม่ดึงลงดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นเหมือนเมื่อกี้หรอ
สามารถใช้กับตับชนิดต่างๆทั้งแก่ทั้งตับ
แบบนี้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
วัวนะคะ
อย่างเงี้ยเออ
เป็นเรื่องของรสชาติ
เออ
แต่เราไม่รู้กันเดียว
จัดจาน
แบบนี้หน้าบี้ เออแม่จ้า เด็กทะลึ่ง
ขาดมันไม่ได้
เด็กทะลึ่ง
เราไม่รู้กันเดียว
ที่สนามบินทั่วประเทศ พิเศษสำหรับลูกค้าทรูคาร์ดตลอดปี อย่าลืมทานให้อิ่ม